สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะ มาพูดถึง skimmer นะคะ ที่เขาบอกว่า ช่วยกำจัดไขมันบนผิวน้ำนะคะ ตอนนี้ตู้เราเกิดปัญหาในเรื่องของไขมันบนผิวน้ำนะ คือเราพยายามที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการเอาอะไรมาดูดออกแล้วมันไม่ออกนะทุกคน ก่อนหน้านี้คือแผ่นผิวน้ำเนี่ยมันเป็นแผ่นเลยนะ มันไม่ได้เป็นกระจายอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเปลี่ยนเป็น skimmer แทนนะคะ เอามาใส่ ตอนนี้แล้ว ตัว skimmer นะคะ มันดูดผิวน้ำลงมาใช่ไหมเห็นไหมคะ การดูดของมันอะมันจะลงมาแบบนี้ มันจะค่อยๆดูดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมคะ การดูดของมัน เสร็จแล้วอ่ะ มันจะลงมาในท่อ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ ตัวไขมันอ่ะ มันจะมาอยู่ในนี้ มันจะเริ่มลงมาอยู่ในนี้แล้ว แล้วทุกคนดู นี่ การไหลของน้ำอ่ะ มันวนเข้ามาบนผิวน้ำมันจะดูดไขมันลงมา เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อกี้เองนะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อกี้เองเพราะว่า ปัญหาไขมันของผึ้งอ่ะบนผิวน้ำเนี่ยมันมีมาสักพักแล้วอ่ะ 2-3 วัน แล้วเราจะกลัวปลาหรือกุ้งเราตายนะทุกคนก็เลย เปลี่ยนเป็น skimmer เห็นเขาบอกว่า skimmer ใช้ได้นะคะ แต่ได้เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อกี้เอง ไม่กี่นาทีนี้เองค่ะ แล้วก็ เขาก็เริ่มทำงานเลยค่ะ ก็คือ ตอนนี้นะคะ ไขมันมันลงอยู่ในท่อแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะมาถ่ายให้ดูใหม่ว่าผิวน้ำที่มันมีไขมันพวกเนี้ย มันหายไปหมดจริงหรือเปล่าคะ เพราะว่า แต่ตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้วนะทุกคน เพราะว่า ก่อนหน้ามันจะเป็นแผ่นเลยนะ มันจะไม่กระจายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะ สักพักหนึ่ง โอเคค่ะ หลังจากที่เพิ่งปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะคะว่าตัวผิวน้ำที่มันเป็นไขมันมันหายไปหรือเปล่านะคะ ทุกคน ดูนะ ตอนนี้นะคะ ไขมันที่เราถ่ายไปครั้งแรกไม่มีแล้วนะทุกคน หายไปหมดแล้วนะคะ ก็แสดงว่าตัว skimmer ใช้ได้ผลนะคะ มันก็จะดูดผิวน้ำนะตรงข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะดูดผิวน้ำ ดูดผิวน้ำที่เป็นอะไรพวกนี้ดูดลงมาตรงกองนะคะ เพื่อเอามาฟอกในนี้แล้วก็กลับลงไปในกอง ก็โอเคดีมากอะค่ะทุกคนดีมาก โอเคนะทุกคนก็แสดงว่าแก้ปัญหาได้ดีค่ะทุกคนก็โอเคเนาะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของผิวน้ำที่ว่าเป็นฟองหรือเป็นไขมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถหามาใช้ได้นะทุกคนใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ โอเคงั้นแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย